ตรงนี้นะครับมันก็จะมี unlock fruit position นี่ครับผมมันจะเป็นบอกตำแหน่งผลที่เกิดนะครับนะฮะมันก็จะ unlock ให้เลยนะครับ ถ้าผลเกิดเนี่ยมันก็จะบอกให้เลยนะครับ ตามคลิปวิดีโอนี้นี่ครับอ่าอันนี้มันอยู่นอก safe zone นะครับ โดนตีเรื่อยๆฮะงงนะครับ มาจากไหน โดนฟันเรื่อยๆนะครับ ชิวๆฮะตายฮะได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ
I'm long gone.
เอาละทุกคนฮะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเป็นไงบ้างฮะวันนี้ ผมงงมากเลย <laughs> นะครับทุกคน แต่ว่า King Legacy ของเราเนี่ยอัปเดตมาอีกแล้วนะครับผมและไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอ่าฟังก์ชัน God Mode นะครับที่เป็นอมตะนั่นเองนะครับก็คือแบบคนอื่นตีเราไม่เข้านะครับกับฟาร์มล่าค่าหัวนะครับผมแล้วก็ Unlock Game Pass ต่างๆ ก็คือเพิ่มเข้ามาอีกนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะฮะนี่คือหน้า General ของ Xenon Hub ใช่ไหมฮะตรงนี้นะครับมันก็จะมี Unlock Fruit Position นี่ครับผมมันจะเป็นบอกตำแหน่งผลที่เกิดนะครับนะฮะมันก็จะ unlock ให้เลยนะครับ ถ้าผลเกิดเนี่ยมันก็จะบอกให้เลยนะครับ ตามคลิปวิดีโอนี้นี่ครับอ่าแล้วก็ฟังก์ชัน unlock legacy post นี่ครับผมก็จะได้มาเหมือนกันนะครับ อันนี้นะแล้วก็ถือได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมทุกคน มาฮะ เราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนฮะอย่างแรกเลยนะครับ การที่เราจะอ่าเป็นอมตะได้เนี่ยนะครับ การที่จะเป็นอมตะได้นะครับ เราจะต้องมี Cyborg Heal นะครับผมนั่นก็คือหมัดตัวนี้ หมัดไซบอร์กตัวนี้นะครับผมเวลาเรา run ซีนอนมาแล้วใช่ไหมฮะ ถ้าใครมีเงินหนึ่งล้านแล้วน่ะหนึ่งล้านแล้วนะฮะ สามารถมาที่ Virtual นะครับ แล้วก็มาที่อ่าอ่า Shop Teleport นะครับ มันจะมีคำว่าไซบอร์กนะครับ ราคา หนึ่งล้านนะครับ เราก็เดินมาซื้อเลยนะครับผมทุกคนนะฮะผมก็ได้มาแล้วนะครับผมทุกคน อย่าลืม up stack ด้วยนะครับ จะได้ใช้ใช้กันได้นะครับ โอเคนะ ต่อมานะครับทุกคนฮะ ถ้าใครจะฟาร์มล่าค่าหัวนะครับทุกคนฮะ เราก็ต้องมีมินิเมสก่อนนะครับ หรือว่าอาวุธที่ผมมีนะที่ผมถือตอนนี้นะครับผม มันก็ตัวชื่อตัวนี้เลยนะครับผม นะฮะ ซึ่งการที่เราจะได้อันนี้มาเนี่ยนะครับ มันจะ drop จากบอสมังกรนะครับผม อยู่ในโลกสองนะครับ โอกาสได้คือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับผม เป็นเบ raid boss นะครับของมังกรนะครับ สามารถไปตีหากันได้นะครับ ทุกคนอันนี้นะครับผม นะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปโลกสองแล้วผมจะฟาร์มล่าค่าหัวให้ดูแล้วกันนะครับทุกคน มาครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่โลกสองแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดฟังก์ชัน Auto Farm Bounty แล้วก็ Bounty Hop เลยดีกว่านะครับทุกคนนะ แต่อย่างแรกเลยนะครับทุกคนนะ ถ้าเราจะเปิดอ่าแบบเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปเรื่อยๆเลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้อง ใครที่กำลังมองหาร้านกดผล rate สิบนะครับทุกคนนะ ผมแนะนำทั้ง สาม ร้านนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้าน Kawaii Shop นะครับ หรือว่าจะเป็นร้าน Emiko Shop นะครับผมทุกคนนะ หรือว่าจะเป็นร้าน YUZ BUX เนี่ยนะครับ ก็ rate สิบทั้ง สาม ร้านนี้เลยนะครับจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ทั้ง สาม ร้านนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับ Xenon Hub ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนครับ เราต้องนะครับใส่สคริปต์นะครับใน Auto Execute ตรงนี้นะ แล้วก็ใส่เป็นสคริปต์ของเรานะครับทุกคนครับ สร้างโฟลเดอร์สร้างไฟล์ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เอาสคริปต์มาเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนนะ เอาเข้ามาใส่อย่างนี้กดไฟล์แล้วกด save นะครับทุกคนครับ เพื่อทำการที่จะทำแบบแบบเวลาย้ายเซิร์ฟใช่ไหมฮะ มันก็จะรันโปรให้อัตโนมัตินะครับทุกคนฮะ ก็ใครที่ ใช้ฟาร์มล่าของใน Blox Fruits ของเซนอนเป็นเนี่ย ก็จะรู้วิธีการทำนะครับผมทุกคนฮะ แล้วเราก็เปิดตัว Auto Attach ก็พอนะครับ หรือว่าจะเปิด Auto Launch ก็เปิดก็เปิดได้ทั้งคู่นะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับทุกคนนะเป็นการใส่นะครับทุกคนนะ แต่ว่าถ้าเราต้องการปิดเนี่ยก็ลบไฟล์ทิ้งได้เลยนะครับทุกคนนะประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเปิด Auto Farm Bounty ให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเปิดหาคีย์นะครับทุกคนฮะ นี่นะครับมาเริ่มหาคนอยู่นะครับ เราใช้เป็นอาวุธนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะผมแนะนำให้ใช้นะครับ เลือก select combat ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนฮะ คือเวลาเราเปิด auto farm bounty ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็กดเลือกอาวุธตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนฮะ จะได้เริ่มฟาร์มให้นะครับ อันนี้มันล่องหนแล้วก็ตีนะครับ แล้วก็เป็นกำมะตาด้วยนะครับ นี่ฮะ อันนี้มันอยู่นอก safe zone นะครับ โดนตีเรื่อยๆฮะ งงนะครับ มาจากไหน โดนฟันเรื่อยๆนะครับ ชิวๆฮะ ตายฮะ ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ สแกนหาต่อเลยนะฮะทุกคน นี่ฮะ อยู่นอก safe zone นะครับ โดนนะฮะ safe zone เนี่ย ตายไปฮะ อันนี้ไม่ได้เลเวลนะครับ เพราะว่าเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ bounty นะครับ เพราะว่าเลเวลห่างกันเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนครับ ก็ สามารถเอาไปตัวเอาไปเปิด auto farm ได้นะครับ เราต้องปิดฟังก์ชันก่อนแล้วเราก็เปิด auto farm level นะครับ อย่าลืมเลือกอาวุธด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ทุกคนครับ แล้วอ่า dungeon นะครับ ก็สามารถลงได้ปกตินะครับผมทุกคน ถ้าเราเปิดเผ่าไซบอร์กไว้ในเขาทุกคนนะไม่ได้เปิดเผ่าไซบอร์กดิหมายถึงว่าหมัดไซบอร์กไว้นะครับ มันก็จะเป็นอมตะให้นะครับ แล้วก็ล่องหนแบบนี้นะเนี่ยผมได้ค่าหัวแล้วนะครับ ได้ห้าห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ ประมาณนี้นะครับผมถ้ามันออก safe zone ก็คือโดนฟันเรื่อยๆเลยชิวๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วอ่าพวกฟาร์มเรียกว่าอะไรนะ ฟาร์มซีบีอย่างเงี้ยครับ ก็ใช้ได้ปกติหมดแล้วนะครับทุกคนฮะ ก็แก้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนฮะ ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ทุกคนครับ โอเค สวัสดีครับ